กลับเข้าสู่รายการสวยแซบเว่อร์และในช่วงแซบแบบนี้นะคะต้องเกริ่นไว้แล้วสำหรับใครก็ตามที่อยากรู้เคล็ดลับนะคะ
จ้ะ
เวลาผ่านไปนานเนิ่นแค่ไหน แต่ไม่สามารถกระชากความอ่อนวัยของผิวหน้ามินนี่ได้ เพราะเขามีเคล็ดลับดีๆนะคะกับผลิตภัณฑ์ MinnyD เดี๋ยวไปล้วงลึกว่าทำไมถึงมาต้องใช้ผลิตภัณฑ์นี้ แล้วผลิตภัณฑ์นี้ดียังไงนะคะเดี๋ยวไปถามมินนี่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมเจอนิดอีกรอบหนึ่งละกันนะรอบนี้นะคะสวยแซ่บเวอร์กับช่วงสวยกันแบบแซ่บๆคุณผู้ชมค่ะการที่เราจะทำให้เราดูสวยตลอดกาลไม่ใช่เรื่องยาก
ค่ะ เออเนี่ย
เราต้องดูแลผิวของเราไปถึงระดับชั้นเซลล์การทาครีมการยิงเลเซอร์การทำโบท็อกซ์การร้อยไหมการทำทุกอย่างให้กับผิวหน้าของเราสวยถ้าคุณเลือกวิธีแบบนั้นแล้วทำแล้วสวยทำได้ไม่เป็นไรสามารถใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
MinnyD ควบคู่กันได้ นะคะร้อยไหมโบท็อกซ์ฟิลเลอร์นะคะหรือแม้แต่การเลเซอร์ต่างๆเนี่ยนะคะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ MinnyD ตัวนี้ควบคู่ได้เพราะอะไรเพราะยิ่งจะไปเสริมประสิทธิภาพของการทำศัลยกรรมหรือว่าการ skin ผิวที่คุณเลือกเนี่ยให้อายุมันยาวขึ้นค่ะต้องโอ
ใช่แล้ว
อย่างเช่นเวลาเราทำโบท็อกเนี่ยหน้าเราเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ1เดือน2เดือน3เดือน6เดือนแล้วแต่
แล้วแต่ก็ต้องแต่ชีวิตยุ่งยากไอ้ช่วง
ใช่
1-6 เดือนถ้าไปโดนความร้อนถ้าไปกินอะไรที่มันล็อกๆก็หลุด
ใช่ใช่เคี้ยวหมากฝรั่งเยอะไม่ได้
นะ ไม่ได้เคี้ยวข้าว
เคี้ยวข้าวแข็งๆไม่ได้ไม่ได
ข้าวเหนียวก็กินไม่ได้แล้วต้องโหชีวิตดำเนินด้วยข้าวเหนียว
้ ใช่นะคะเพราะว่าเป็นลูกครึ่ง <laughs> นะคะเป็นลูกครึ่งต้องกินข้าวเหนียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้โบท็อกมันอยู่นานๆร้อยไหมอยู่นานๆหรือว่าจะเป็นการทำฟิลเลอร์การเลเซอร์อยู่นานๆคุณสามารถใช้ผลิตภัณฑ์
เออ
MinnyD
ค่ะ
ไปดูแลผิวเพื่อยืดอายุของโบท็อกฟิลเลอร์และร้อยไหมได้
ใช
แต่ถ้าเราไม่ได้ทำโบท็อกฟิลเลอร์หรือร้อยไหมวันนี้คุณโชคดีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณใช้ผลิตภัณฑ์
่
MinnyD ก็ได้ผลเท่าเทียมกันเลย
นะ
แค่วิธีการทาแค่นั้นเอง
อ๋อแล้วเห็นบอกว่าแค่หยด
ใช่
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ทาทั่วหน้าใช่และบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์
จบ
MinnyD เนี่ยเราแตกต่างนิดนึงเราไม่ได้เป็นครีมแล้วไม่ได้เป็นแบบว่าประเภทน้ำทั่วๆไปหรือไม่ได้เป็นแบบว่าเซรั่มทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อทาปุ๊บให้ซึมถึงระดับชั้นเซลล์เลย
นี่ไง
นะคะซึมถึงระดับชั้นเซลล์คืออะไรนะคุณผู้ชมคะผิวคนเราเนี่ยนะคะเกิดมาจากเซลล์เป็นล้านเซลล์ก่อเกิดขึ้นมาแบบนี้
ค่ะ นี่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 
วันหนึ่งเกิดสิว1เม็ดนะคะก็คือเซลล์ตรงนั้นเสื่อมถ้าเราดูแลสิวเม็ดนั้นไม่ถูกวิธีเช่นเอากิ๊บไปกดเอายาไปหยอดหรือฉีดสเตียรอยด์เข้าไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ยุบเลย
มันยุบจริงแต่เนื้อตรงนั้นเนี่ยจะค่อยๆตายไปเรื่อยๆเซลล์ตรงนั้นเนี่ยจะถูกตายไปแล้วไม่เกิดขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นอะไรกลายเป็นหลุมสิวนะหรือว่าบางทีผิวเราไปเจอสเตียรอยด์ค่ะผิวพังหมดเลยค่ะเซลล์เสื่อมหมดเลยนะคะมันไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้อีก
อ๋อ อืม ค่ะ
หรือบางท่านนะคะอาจจะเจอหน้ามีริ้วรอยมีหางตามีร่องแก้มร่องน้ำหมากตรงนี้ก็เกิดมาจากเซลล์เริ่มเสื่อมตามกาลเวลาห้ามไม่ได้เพราะว่าอายุคนเราห้ามไม่ได้จริงๆ
อืม ใช่ค่ะ ถูก
และอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะก็คือเรื่องของพวกสิวและผดผื่น
ค่ะ ค่ะ
การที่เรามีสิวหรือผดผื่นคือเซลล์ที่ตัวเราทั้งร่างกายเลยค่ะเกิดจากความเสื่อมโทรมโดยที่เราอาจจะเป็นคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นการแพ้จากแพ้สเตียรอยด์มาแพ้น้ำแพ้แดดแพ้แสงแพ้ลมทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยเซลล์มันเสื่อมตามกาลเวลาไม่เป็นไร
ใช่ อืม ใช่ ค่ะ
คุณใช้เซลล์นะคะจากข้างนอกมาเพิ่มเติมเซลล์ในร่างกายของคนเราได้เพราะร่างกายคนเราบางทีเนี่ยพอถึงช่วงอายุหนึ่งปึ้ง เซลล์ไม่ผลิตเซลล์ขึ้นมาเพิ่มเติมแล้ว
หยุดแล้ว
หยุดผลิตแล้วเหมือนคอลลาเจนเหมือนอิลาสตินอายุ
อืม
25 อายุ 30 ปุ๊บหยุดผลิตแล้ว
ค่ะ
เรามีแต่จะไปดึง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 เขาออกมาใช้แล้วเราก็จะแก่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 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนเติมคอลลาเจน
อืม ค่ะ
เติมเขาเรียกว่าเติมคอลลาเจนเข้าไปในร่างกายเติมอิลาสตินเข้าไปในร่างกาย
ใช่
แต่ไม่เคยคิดถึงการเติมเซลล์เข้าไปในร่างกาย
ค่ะ
การเติมคอลลาเจนนะคะ
แล้ว
การเติมอิลาสตินก็คือเติมได้ แต่ช่วงระยะเวลาหนึ่งคุณต้องเติมมันตลอดเวลาไหมล่ะ แต่ถ้าคุณเติมเซลล์นะคะ
เออ
หรือว่าสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวลงไปในผิวของเรา
ค่ะ
มันจะไปสอนให้ร่างกายเราเรียนรู้ในการสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเอง
อ๋อ
วันหนึ่งคุณผิวดีแล้วคุณเลิกใช้ก็ได้ เพราะว่าร่างกายเรียนรู้ในการสร้างเองแล้ว
อ๋อ ก็สร้างเองได้ละ
ใช
ไม่ใช่ห่ยุดนิ่งอยู่เหมือนเดิมไม่ได้
ใช่ถ้าเราเติม เราวันไหนเราหยุดเติม มันก็จะยังไงตั้งโอเหี่ยวเหมือนเดิมก็เป็นศูนย์
เป็นศูนย์เออใช
แต่ถ้าคุณใช้สเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวสายพันธุ์ Swiss Garden นำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้รับรางวัลด้วย
่ ค่ะ
Innovation Prize Award ในปี 2008 ว่าเป็นเซลล์ที่ใกล้เคียงกับผิวมนุษย์มากที่สุด
นี่แหละนะคะ
ตัวนี้สามารถทาลงไปบนผิวหน้าของคุณแค่วันละหนึ่งหยดก่อนนอน ทาไปปุ๊บครั้งแรกเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมสาธิตเลยดีกว่านะคะสาธิตที่หลังมือเพราะอะไรตั้ง
อืม ค่ะ นี่แหละ ขาหลังมือนี่โอ้โหโชคโชนที่สุดแล้วนะคะทุกอย่างเลยไม้กวาดไม้ถูทุกสิ่งข้างนี้ดีกว่าค่ะ
เหี่ยวใช่ ใช่ ใช่ ข้างนี้นี่เพราะว่าข้างนี้จะโทรมข้างนู้นสาธิตบ่อย
ทำไมค่ะข้างนี้เล็บพินาศค่ะ
เอาอายเล็บด้วย
นี
นี่ดูนะคะว่าคุณทาสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวสายพันธุ์
่
Swiss Garden ปุ๊บได้อะไร มิ้นจะไม่พูดคุณดูภาพเอาเองจากหลังมือเราสองคน
ซึมมาก
ปริง
เอ้ยไม่ล่ะนี่
หลังมือฝั่งด้านบนของมินนี่นะคะ และหลังมือฝั่งด้านบนของตั้งโอ
ค่ะ ของต้องโอ
อย่างแรกที่คุณเห็นเลยคือเราไม่ต้องพูดนะคะคุณผู้ชมดูจากภาพแล้วคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
สีผิวของเราคนละสี
ใช่
นะ
ไม่ต้องมีเฉดให้นะ
มือข้างบนของเราจะสว่างทันทีแต่ครั้งแรกเพราะทาปุ๊บเนี่ยเนื้อสเต็มเซลล์เนี่ยจะลงไปที่เซลล์ของผิวเราแล้วทำให้ผิวของเราเนี่ยฟูและตึงทันที
โอ้นี่ ใช่แล้ว ทันที
และใครที่เป็นประเภทผิวหย่อนคล้อยนะคะ หน้าห้อยเหี่ยวแก่นะคะ บอกเลยนะคะว่ามันจะทำให้ตึงและ lift up ตั้งแต่คืนแรกอย่าตกใจ
อย่าตกใจเพราะเรามีลูกค้านะคะคุณผู้ชมใช้ตั้งแต่ครั้งแรก
ถ้า ตึง
เฮ้ยทำไมปากมันยกเพเยอขึ้นทำไมแก้มตรงนี้มันยกขึ้นทำไมบริเวณหางตาที่มันเคยเป็นตกมามันดึง
อย่าตกใจ
อย่าตกใจเป็นอาการปกตินะไม่ต้องโทรกลับมาที่ call center ว่าแพ้หรือเปล่า
ใช่
นั่นคือการปฏิบัติผิวหน้าเพราะว่าผิวหน้าคุณไม่ได้รับการบำรุงอย่างดีมานานแล้ววันนี้ MinnyD เข้าไปซ่อมแซมเซลล์แล้วยกทุกอย่างที่หย่อนอยู่ให้ตึงขึ้น
ใช่
ไม่มีอันตราย
ไม่มีอันตราย
นะคะพร้อมกันด้วยนะคะใครตอนนี้ที่สนใจ
ค่ะ
ขออนุญาตย้ำ
ย้ำโปรก่อนเดี๋ยวให้ดูเคสหนัก
โปรโมชั่นอีกสักครั้งหนึ่งค่ะนะคะโปรโมชั่นวันนี้นะคะใครที่อยากทดลองใช้1ขวดปกติ
นะ
3,990 บาท
ค่ะ
คุณผู้ชมลดทันทีนะไม่มีเงื่อนไขมีนิดนึง15สายแรกนะคะจะเหลือเพียงแค่1ขวด
อ๋อ ค่ะ
1,900 ก็พิเศษมากพอแล้วแต่มากไปกว่านั้นสำหรับใครที่อยากซื้อ
ใช่
double ไป2ขวดเลยเราก็มีจัดเป็นโปรแกรมพิเศษให้2ขวด
จ้ะ ใช่
1,980 วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายแค่ 2,200 พอ
โอ้โห
เหมือนเพิ่มจากโปรแกรมแรกมา 300 เอาเซต2หารกับเพื่อนเหอะต้องบอกว่านะ2,200
เอาเซต2ดีกว่า ใช่
ได้ไป 2 ขวด ขวดหนึ่งใช้ได้นานกว่า 1 เดือนนี้การันตี เพราะแค่หยดเดียวแล้วก็ทาทั่วหน้านะคะ
ใช่
รีบค่ะโทรเลย 021049044
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ลูกค้า MinnyD ทุกคน15 คนนี้จะได้ดูดวงฟรีกับหมอมวยรวยทุกรายในเบรกหน้านะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยเขาว่ากันว่าคนที่แพ้สเตียรอยด์
ค่ะ
นะคะคนที่ไปทำอะไรมาเนี่ยนะคะกับผิวหน้าแล้วหน้าพังหน้าแย่หน้าโอ้โหหลุมอุกกาบาตใครเรียกเราไอ้หน้าอุกกาบาต
ค่ะ ค่ะ
ไอ้หน้าสิวไอ้หน้าเหยหน้าแพ้ไอ้หน้าห้อยไอ้หน้าแก่ไอ้หน้าเหี่ยว
กัดลิ้นตายกัดลิ้นตาย
อย่าเพิ่งกัดเอา MinnyD หยอดใส่คอก่อนเดี๋ยว
โอ้ยผ่าหน้า
เอาไปทาที่หน้าของคุณค่ะแล้วหน้าคุณจะดีไปดูเคสรุนแรงของน้องฟุ้งฟิ้งดีกว่า
สิ คนนี้
โอ้โหคุณผู้ชม
พูดแล้วก็พูดอีกนะต้องโอเองเนี่ย มีโอกาสเจอน้องในรายการ
เจอตัวจริงแล้วใช่ไหม
แต่วันนั้นเจอตัวจริงนะคุณผู้ชมเจอที่ลานจอดรถชั้น6เฮ้ย
ตกใจไหมสะพรึงตึงโป๊ะไหม
คือหน้าแบบดู
เกลี้ยงมาก
เกลี้ยงคุณผู้ชมแล้วไม่ใช่เกลี้ยงธรรมดาเกลี้ยงแบบอมชมพู
ใช่
เป็นผู้ชายที่ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกอิจฉาต้องโอเองอะยังรู้สึกอิจฉานางเลยว่าเฮ้ยฉันจำอดีตเธอได้นะในรายการฉันเห็นหน้าเธอนะ
จริง หน้าพังมากฟุ้งฟิ้งเนี่ยเป็นเคสที่ เจอสเตียรอยด์กัดเข้าไปถึง บริเวณกล้ามเนื้อส่วนคางแล้วหลุมใหญ่มากใช้ MinnyD ไปขวดแรกค่ะตัวสเตียรอยด์หายหมดใช้ MinnyD ขวดที่2ปุ๊บหลุมสิวตื้นขึ้นมาทันทีใช้ MinnyD ขวดที่3ต่อเนื่องไปเรื่อยๆตอนนี้ไปเสริมจมูกทำตาแล้ว
สวยแล้วอ่ะ
เพราะว่าหน้าดีแล้วไงหน้าดีปุ๊บก็มีคนมาจีบพอมีคนมาจีบปุ๊บทำตาทำดั้งทำคางตอนนี้ทำโอ้โห
แล้วเต้นโชว์ cover โชว์คนตามเป็นแสนเลย
ฝุดๆเลยชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปนะ
อ๋อนะคะ เปลี่ยนไปได้จริงๆความมั่นใจมาปัญหาทุกอย่างบนใบหน้ามินนี่ดีช่วยได้จริงๆคุณผู้ชมแค่เปิดใจนะคะแล้ววันนี้ก็ราคาสบายกระเป๋ามากนะคะทุกอย่างการันตีรับรองแพ็กเกจบางคนบอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่กล้าซื้อเลยอะออกรายการโทรทัศน์ด้วย 2เลยโอ้ตายแล้วมินนี่การันตีขนาดนี้ต้องแพงมากๆคุณผู้ชมอย่าไปปิดกั้นตัวเอง
ค่ะ ใช่
วันนี้นะคะ มินนี่ดีจัดโปรโมชั่นให้แล้วอย่างที่บอกว่าราคาเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
soft มาก
หยิบจับได้คุณผู้ชมรีบโทรมาที่ 021049044 คุณเป็นอะไรมาเนี่ยนะคะปัญหาผิวหน้าเราช่วยได้หมดเลยและที่สำคัญนะคะมีผลการวิจัยนะคะของสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวสายพันธุ์
ค่ะ
Swiss Garden ที่มินเลือกมาตรงนี้ไม่มีน้ำไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมที่เห็นเป็นขวดๆอยู่ข้างในเนี่ยเป็นน้ำๆข้างในเนี่ยเป็นสเต็มเซลล์ที่ดึงมาจากแอปเปิลสดๆเป็นลูกๆที่กำลังเจริญเติบโตแล้วเราไปดึงเซลล์ต้นกำเนิดที่เขายังมีชีวิตอยู่ในการเจริญเติบโตแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เอามากลั่นลงไปในขวด MinnyD นี้นะคะแล้วมันมีชีวิตเพราะฉะนั้นเวลาได้ไปปุ๊บ1ขวดเราจะใส่ไม่เต็มเพื่อให้เขามีอากาศในการหมุนเวียนอยู่
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือขวดของเราเป็นขวดเก็บแสงแล้วก็เป็นจุกแบบสูญญากาศคุณไม่ได้สัมผัสกับตัวสเต็มเซลล์โดยตรง
ค่ะ
คุณใช้ปุ๊บเนี่ยบีบขึ้นมาปุ๊บแล้วหยดใส่ที่หน้าหรือหยดใส่หลังมือก่อนแล้วไปทาที่หน้า
ใช
มัน่จะคงความสดแล้วรีบซึมเข้าไปในระดับชั้นเซลล์แล้วไปฟื้นฟูเซลล์ที่หน้าของคุณ
ค่ะ
คุณมีปัญหาอะไรเช่นหน้ามีริ้วรอยมันจะทำให้ริ้วรอยนั้นน่ะมันตื้นหน้าหย่อนคล้อยมันทำให้ยกตั้งแต่คืนแรกอย่าตกใจไม่ใช่อาการแพ้ค่ะหน้ามันตึงทันทีหลุมสิวใช้เรื่อยๆนะคะมันจะค่อยๆทำให้หลุมสิวมันตื้นขึ้นและอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะก็คือคนที่เป็นฝ้าเป็นกระลูกค้าหลายคนชอบมากใช้แล้วฝ้ากระจางจริงๆเพราะเขาลองมาหลายผลิตภัณฑ์
จริง จริง ใช่ค่ะ
บางคนนะเป็นฝ้าเป็นกระมา10 กว่าปีเฮ้ยใช้
อ่ะ
MinnyD แค่ขวดเดียว
จางลง
จางลงแล้วก็ติดใจก็เลยโทรมาซื้อโปร2 ขวดก็ต้องรีบนิดนึงเพราะโปรโมชั่นนี้ให้แค่15 คน
15 สายคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม MinnyD เนี่ยเคยมีการวิจัยที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
มีคนนะคะเขาถูกไฟไหม้แผลไฟไหม้ทั้งตัว
เออเคสนี้
นะคะคุณหมอพยายามที่จะฉีดทุกอย่างใช้สเตียรอยด์ใช้เซลล์ปลูกถ่ายเซลล์ทุกสิ่งอันคนที่โดนแผลไฟไหม้สังเกตง่ายๆว่าเนื้อบริเวณตรงนี้จะมาติดตรงนี้เมื่อบริเวณตรงนี้จะติดตรงนี้คือมันเกาะติดกันจนแบบว่าร่างกายไม่สร้างเนื้อขึ้นมาแล้ว
ย่น ค่ะ
ปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยที่ดูแลคนไข้ที่ถูกไฟไหม้คนนี้ไปอ่านผลงานวิจัยของนักวิจัยท่านหนึ่งนะคะใช้สเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวสายพันธุ์ Swiss Garden แล้วสามารถเอาสเต็มเซลล์ตัวนี้มาทาผิวของคนที่ถูกไฟไหม้
ใช่
ปรากฏว่าเซลล์ของคนที่ถูกไฟไหม้หรือแผลเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวเนื้อฟูขึ้นฟูขึ้นฟูขึ้นแขนของเขาเนี่ยจากที่ติดกันน่ะกลายเป็นยืดได้เนื้อมันฟูขึ้นมาแล้วเนื้อกลายเป็นคนเนื้อเรียบขึ้น
ยืด ค่ะ
ทาต่อเนื่องไปเรื่อยๆด้วยสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวสายพันธุ์ Swiss Garden เนี่ยสามารถทำให้แผลไฟไหม้เนี่ยเรียบเนียนและผิวเนี่ยกลับมาเป็นสีปกติได้
นี่แหละ
ใช้ระยะเวลาในช่วงหนึ่งแต่หน้าเราไม่ได้ถูกไฟไหม้ขนาดนั้น
ใช่
หน้าเราแค่มีริ้วรอย
เต็มที่ค่าความร้อนก็เป็นแสงแดด
ใช่
ใช่ไหมทำไมจะช่วยไม่ได้
ถูกค่ะ
นะเพราะฉะนั้นรีบๆเลยคุณผู้ชมขาวันนี้ไม่ต้องรอช้าแล้วซุปตาไหมล่ะ
ซุปตา
ฝั่งลาดพร้าวน่ะ
น้องใบเตยอาสยาม
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าจ่อคิวบี้มินี่แบบว่าเมื่อไหร่เซต2จะมาหนูใช้ตั้งแต่เซตแรก
ใช้แต่เซตแรกซีรีส์ที่ 1
ถูกไหมคะอันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสาวที่
ค่ะ
เลือกใช้มินนี่ดีนะคะและหลายๆคนนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเหล่า
ใช่ ค่ะ
สาวสวยใน
ค่ะ ใน
มอเตอร์โชว์นะพิตตี้เน็ตไอดอลนะคะทั้งฝั่งหญิงฝั่งชายก็เลือกใช้กันเยอะมากๆนะคะยังไงก็ตัดสินใจหรือใครที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่าย
มา ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้
ก็ได้
โทรมาที่เบอร์เดียวกันค่ะ 021049044 คุณผู้ชมดูภาพรีวิวไปเรื่อยๆ
นะ 4 สาย
4สายสุดท้ายแล้วเหรอ
ว้าย
4สายสุดท้ายดูภาพรีวิวไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะตัดสินใจซื้อพี่ขาหนูใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ 17-18 เริ่มเป็นสิวฮอร์โมนใช้ได้
ค่ะ
อายุ 30 นะคะเริ่มวัยทำงานใช้ได้เพื่อไม่ให้มีริ้วรอยคนที่เป็นฝ้ากระอายุ
อืม
30 40 50 แม่มิ้น 60 ยังใช้อยู่ใช้ได้ใช้แล้วหน้าเด็กเลยเพราะฉะนั้นภาพรีวิวเนี่ยเราจะบอกเลยนะคะว่าใช้ได้ทุกเพศและทุกวัยแม้แต่คุณมีปัญหาลึกหลุมสิวขนาดไหนไม่ต้องไปเลเซอร์ใช้ MinnyD แก้ไขได้
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
021049044 ย้ำโปรนิดนึง
ค่ะ
1 ขวดนะคะ 3,990 บาทเหลือ 1,900 นะคะ4สายสุดท้ายวันนี้เหลือ 1,900 และ 4สายสุดท้ายเหมือนกันถ้าจะซื้อ2ขวดเพิ่มอีก300เถอะค่ะแค่
ค่ะ
2,200 เองนะคะถูกกว่าเยอะและได้2ขวดด้วย
โอ้ ไม่ต้องจ่ายถึง 7,000 8,000 เนาะอ่ะ
ใช่ นะคะ
รีบโทร 021049044 นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
จ้ะ
เราพักกันสักครู่
จ้ะ
ช่วงหน้านะคะใครที่อยากจะดูดวงกับหมอมวย รวยทุกราย
ครับผม
นะคะ ช่วงหน้าพบกันแน่นอนในสวยแซบเวอ
เวอร์
ร์